ชัยชนะมันคือ อะไร
จากTV3 Star Chat Special Season 1 กับการมอบรางวัลที่แสนจะใกล้ชิดสนิทสนมกัน ระหว่างTV3 แฟนคลับและรายการต่างๆของช่อง 3 ก็ยังไม่ปิดฉากลงง่ายๆค่ะ วันนี้เหล่าแฟนคลับเลยยกทัพมาเสริมกำลังกันแน่นช่อง 3 เพื่อเป็นตัวแทนมอบรางวัลไม่ว่าจะเป็น The Voice Season 2 กับรายการปกิณกะยอดนิยม สีสันบันเทิงเองก็ติดโผกับเขาด้วย กับรายการข่าวบันเทิงยอดนิยม ที่ขอส่งเจินและ 3 นักข่าวภาคสนามฝ้ายมิ้นและแบงค์ไปเป็นตัวแทนรับมอบ บันทึกกรรมกับรางวัลซีรีส์ซิทคอมยอดนิยม Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 ที่นอกจากจะได้แม่หนูสงสุดามารับด้วยตนเองแล้ว ยังมีหนุ่มท็อปจรนย่องมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ บนเวทีอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยแฟนคลับได้กรี๊ดกันสลบ กับรางวัลดาวรุ่งชายและหญิงยอดนิยม ที่หนุ่มตี๋เจมส์มาควงคู่กับสาวหวานมิวนิษฐา มาแบบกุ๊กกิ๊กน่ารัก ชาให้สีหน้าของผู้มาร่วมงานวันนี้มีแต่รอยยิ้ม สุดท้ายนี้สีสันบันเทิงก็ขอเป็นตัวแทน ทุกคนที่ได้รับรางวัลกล่าวคำว่าขอบคุณดัง ๆ อีกครั้งค่ะ และสัญญาว่าจะรักษาคุณภาพในผลงาน และทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณแฟนคลับนะคะ เพราะว่ารางวัลนี้มันก็คือเกิดจากผลโหวตล้วนๆเลย ก็เหมือนกับเป็น กำลังใจในก้าวแรกของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นงานชิ้นแรกของเราแล้วเราก็ได้รางวัลนี้แล้วเราก็ดีใจครับที่เราได้คือทำละครเรื่องแรกออกมา แล้วก็จริงๆเป็นละครที่ใหญ่มากมีนักแสดงเยอะมาก แล้วเราก็ได้รางวัลนี้จากผลโหวตใช่ไหมครับก็เป็นคือจริงๆเป็นกำลังใจที่เราจะได้ทำงานดีๆต่อไปเรื่อยๆครับผม